สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับ เรื่องการเขียนนะคะ เอาล่ะเมื่อวานเราก็เรียนไปคลิป EP 1 เมื่อวานอังคารนะคะ เราก็เรียนไปในเรื่องของการเขียนนะคะ อีกหนึ่งคลิป วันนี้เราก็จะมาพบกับการเขียนอีกหนึ่งคลิปนะคะ เมื่อวานซืนเรา เรียนเรื่องการเขียนบันทึกประจำวัน บันทึกเหตุการณ์ประจำวันนะคะ วันนี้คุณครูก็จะนำเด็กเข้าสู่การเขียนในเรื่องของการเขียนจดหมายลาครูและมารยาทในการเขียนนะ จดหมายลาครูเนี่ยมีความจำเป็นนะคะ ในการเรียนนะคะ เพราะเป็นเนื้อหาที่นักเรียนต้องเรียนรู้ จริงๆแล้วสมัยนี้เราไม่ต้องเขียนจดหมาย มีทันสมัยมากเลยลูก บางคนไลน์มาบอกว่าลาป่วยนะคะ แต่ถ้า เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเด็กๆต้องเขียนจดหมายลาครูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดบอกว่า 1 อธิบายรูปแบบของจดหมายลาครูได้นะคะ เขียนรูปแบบของจดหมายลาครู เขียนจดหมายลาครูได้อย่างถูกต้อง เห็นความสำคัญของการเขียนจดหมายลาครูตามรูปแบบที่ถูกต้อง เป็นยังไงคะลูก เมื่อเด็กๆเรียนแล้ว เด็กๆต้องบอกได้ว่ารูปแบบของการเขียนจดหมายลาครูเป็นอย่างไรนะคะ สาระสำคัญบอกว่า จดหมายลาครู เป็นการเขียนสื่อสารอย่างหนึ่งที่ผู้เขียนจะต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบ และเขียนให้สวยงามเป็นระเบียบเพื่อแสดงถึงความเคารพต่อครูเป็นยังไงคะ เขียนสื่อสารได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เขียนให้เรียบร้อยด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ความหมายของการเขียนจดหมายลาครู เป็นการเขียนจดหมายถึงครูนั่นเองนะคะ เพื่อแจ้งสาเหตุของการหยุดเรียน เนื่องจากการป่วยหรือมีกิจธุระจำเป็น การเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพ เขียนเฉพาะใจความสำคัญ ใช้กระดาษสีขาวสะอาดไม่ยับยุยี่หรือฉีกขาด เขียนด้วยลายมือที่สวยงามเรียบร้อย ไม่มีรอย ลบที่สกปรก เห็นไหมคะ อันนี้เป็นการเขียนเพื่อบอกสาเหตุว่าทำไมเราไม่มาโรงเรียนเนื่องจากป่วยหรือว่ามีกิจธุระที่ไหนนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของจดหมายลาครูกันนะลูกนะ ว่ามีอะไรบ้าง 1 ที่อยู่ของผู้เขียน ไม่ว่าเราจะเขียนจดหมายอะไรทุกครั้ง เราต้องเขียนที่อยู่ของผู้เขียน นักเรียนเป็นผู้เขียนใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องเขียนที่อยู่ของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรูปแบบกันนะว่าเขียนอย่างไรนะ 2วันเดือนปีที่เขียน เด็กๆต้องเขียนวันที่ลงไปนะคะ เดือนปีพศ นี่คือวันเดือนปี ส่วนที่3คือคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นนี้เราเขียนถึงครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขียนอย่างไร 4เนื้อความของจดหมายนะคะก็คือบอกว่าเราไม่มาโรงเรียนเพราะอะไรป่วยเพราะอะไรหรือมีกิจธุระไปทำธุระที่ไหนกับใครอย่างไรนะคะส่วนคำลงท้าย เราก็ต้องลงท้ายด้วยนะคะด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะลายมือชื่อผู้เขียนก็เป็นของนักเรียนเองนะคะ คำรับรองของผู้ปกครอง จดหมายลาครูทุกครั้งจะต้องมีคำรับรองของผู้ปกครองอ้างว่าจดหมายฉบับนี้เป็นความจริงนะคะแล้วก็เขียนจ่าหน้าซอง เอาละนี่คือส่วนประกอบของจดหมายลาครูนะ1ที่อยู่ของผู้เขียน2วันเดือนปี3คำขึ้นต้น4เนื้อความของจดหมาย5คำลงท้าย6ลายมือชื่อผู้เขียน7คำรับรองของผู้ปกครองและการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายนะคะนี่คือส่วนประกอบของจดหมายลาครู เอาละเรามาดูรูปแบบกันนะคะเด็กๆรูปแบบการเขียนจดหมายลาครู เราจะเขียนในกระดาษ รายงานก็ได้หรือกระดาษ A4 ก็ได้แต่ต้องเป็นกระดาษสีขาวที่สุภาพเรียบร้อยนะคะอันดับแรกคือแบบแบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษ คำว่าแบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษเมื่อนักเรียนได้กระดาษมา1แผ่นใช่ไหมคะเราก็พับเข้าหากันเป็นสองด้านนะคะเป็น2แผ่นครึ่ง2ด้านด้านซ้ายกับด้านขวาใน1แผ่นนะคะพับทบเข้าหากันนะคะอันนี้ครูแค่อธิบายภาพให้ฟังเราไม่ได้ปฏิบัติจริงนะ ต่อไปเราก็เขียนที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางหน้ากระดาษ นะคะที่อยู่นี้นะคะเราไม่เขียนกึ่งกลางหรอกลูกเราก็ต้องเหลื่อมไปนิดหนึ่งนะคะด้านขวามือของตัวเองนะคะโดยเขียนจาก บ้านเลขที่เห็นไหมลูกนี่คือบ้านเลขที่40เห็นไหมคะ ซอยหมู่ถ้ามีหมู่เราก็ใส่หมู่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ช่องแรกไม่มีเห็นไหมลูกมีซอยหมู่ถนนตำบลหรือแขวงอำเภอจังหวัดทีนี้คำว่าแขวงและเขตใช้เฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะเอาล่ะเด็กๆมาดูอีกครั้งหนึ่งว่า เริ่มจากบ้านเลขที่2เฟรมเล็กๆนี้เป็นสถานที่ของผู้เขียนเห็นไหมลูก6 40 ซอยกาญจนาคมถนนพหลโยธินแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครนี่คือสำหรับคนที่อยู่ที่กรุงเทพแต่นี่บ้านด้านขวามือของเด็กๆของครูพี่เจี๊ยบนะ68คือเลขที่บ้านเวลาเขียนที่อยู่เราไม่นิยมเขียนเพราะว่าบ้านเลขที่ลงไปเราใส่เลขที่บ้านไปเลยลูก แล้วก็หมู่ถ้ามีหมู่เราก็ใส่หมู่ไม่หมู่หนึ่งซอยถ้ามีซอยก็ใส่ซอยแต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่ตัดออกไปนะคะถนนเพชรเกษมตำบลต่อจุด ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารหัสไปรษณีย์เริ่มเขียนจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ เราไม่เขียนตำบลขึ้นก่อนแล้วมาถนนทีหลังหรือว่าจังหวัดขึ้นก่อนแล้วมาเลขที่บ้านทีหลังผิดนะคะ เราต้องเขียนเลขที่บ้านก่อนส่วนย่อยสุดแล้วก็มาหมู่แล้วก็ซอย ถนนตำบลอำเภอจังหวัดเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเอาถนนไปอยู่ข้างบนสุดแล้วก็ซอยก่อนไม่ได้นะต้องตามนี้เลยนะรูปแบบเริ่มจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ตำบลอำเภอจังหวัดไม่ใช่ไปจังหวัดอำเภอตำบลหลังสุดไม่ใช่นะคะนี่คือรูปแบบที่ถูกต้องนะคะส่วนกรุงเทพก็จะมีคำว่าแขวงและเขตของเขานะเราอยู่จังหวัดของเราไม่มีแขวงและเขตนะคะนี่คือรูปแบบของที่อยู่ผู้เขียน ทีนี้วันเดือนปีเอาละวันเดือนปีให้เริ่มเขียนที่เส้นกึ่งกลาง ของหน้ากระดาษนะคะที่พับครึ่งเมื่อกี้นะลูกนะโดยเขียนเฉพาะวันเดือนปีที่เขียนไม่ต้องมีคำว่าวันที่เดือนพศเช่น11เห็นไหมลูก ไม่เขียนคำว่าวันที่ลงไปเขียน11เลยตัวเลขเลยตัวเลขแล้วก็ชื่อของเดือนแล้วก็ชื่อพศ วรรคนิดหนึ่งนะไม่ติดกันนะคะ11มิถุนายน2555นี่คือรูปแบบของวันที่จำไว้เลยนะไม่ต้องมีคำว่าวันที่แล้วก็เดือนพศข้างหน้า ส่วนที่4คือคำขึ้นต้นให้เว้นจากขอบกระดาษประมาณ1นิ้วโดยใช้คำว่า เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3นี่คือคำขึ้นต้นนะคะ เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะทีนี้เนื้อความของจดหมายเป็นส่วนที่5บอกว่าบรรทัดแรกต้องย่อหน้าเขียนบอกสาเหตุของการลาตลอดจนระยะเวลาของการลาเรามาดูนะว่าเขียนอย่างไร มาดูเนื้อความของจดหมายลาป่วยนี่ตัวอย่างเนื้อความของจดหมายลาป่วย เนื่องจากถ้าผู้ชายใช้กระผมถ้าผู้หญิงใช้คำว่าหนูหรือดิฉันนะคะ เนื่องจากบอกว่าเป็นอะไรอาการอย่างไรและขอลาหยุดกี่วันคือวันที่เท่าไหร่ ดูนะคะเนื่องจากกระผมป่วยเป็นโรคคางทูมมีอาการบวมและปวดบริเวณคางมาก กระผมไม่สามารถมาเรียนได้จึงขออนุญาตลาหยุดเป็นเวลา4วันคือ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 มิถุนายน 2555 เวลาเราเขียนจดหมายลากิจเราเขียนวันไหนก็ลาวันนั้นเป็นวันแรกนะคะ เราเขียนวันที่ 11 เราก็ต้องเริ่มลาวันที่ 11 นะคะถ้า4วันเราก็นับไป 11 12 13 14 เห็นไหมคะถ้า2วันก็ 11 12 เราก็นับวันไปโดยนับวันที่เราเริ่มเขียนเริ่มลานะคะเห็นไหมลูกเมื่อกี้เขียนวันที่ 11 ก็นับโดย4วัน 11 12 13 14 ใช้คำว่าขีดนะคะไม่ต้องไล่ตัวเลขไปเรื่อยๆ 11 ถึง 14 มิถุนายน 2555 นะคะจึงเรียนมาเพื่อทราบหรือบอกต่อว่าเมื่อครบกำหนดแล้วจะมาเรียนตามปกติก็แล้วแต่นะคะนี่คือเนื้อหาของจดหมายลาป่วย ถ้าเป็นลาป่วยก็คือบอกว่าป่วยเกี่ยวกับตัวเราเขาเรียกว่าลาป่วยนะคะนี่คือจดหมายถึงครูนะคะต่อไป เนื้อความของจดหมายลากิจเด็กๆคะจดหมายถึงครูมี2ฉบับ1ลาป่วย2ลากิจ มาดูเนื้อความของจดหมายลากิจนะคะ เห็นไหมลูกนี้ผู้หญิงเนื่องจากดิฉันต้องไปงานแต่งงานของคุณอาที่ต่างจังหวัด นะคะในวันที่ 18 กรกฎาคม 2555 ดังนั้นดิฉันจึงขอลากิจเป็นเวลา1วันนะลูกนะ ลากิจให้เขียน ล่วงหน้า1วันนะคะสมมติเราลาวันที่ 18 นะคะ เราก็ต้องเขียนวันที่ 17 นะคะเพราะฉะนั้นเราส่งใบลาวันที่ 17ลากิจลาล่วงหน้า1วันนะลูกนะ ลากิจไม่ใช่เราป่วยนะถ้าลากิจคือไปทำธุระกับคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคุณพ่อคุณแม่พาเราไปทำไปเยี่ยมคุณตาคุณยายไป ขึ้นบ้านใหม่ไปงานแต่งงานก็แล้วแต่เขาเรียกว่าจดหมายลากิจนะคะเอาละนี่คือเนื้อความจดหมายลากิจนะ ต่อไปข้อที่6คำลงท้ายให้เขียนตรงกับวันที่จริงๆคำลงท้ายตรงกับวันที่นะลูกนะคือกึ่งกลางของกระดาษนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูรูปแบบคำลงท้าย ให้แสดงความเคารพว่าด้วยความเคารพอย่างสูง นี่คือ ลักษณะรูปแบบของการเขียนจดหมายลาป่วยและลากิจเดี๋ยวมีคำรับรองอีกลูก ทีนี้มาดูเมื่อลงชื่อผู้เขียนตรงกับที่อยู่แล้วให้เขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายชัดเจนเห็นไหมลูก ทีนี้ส่วนที่8คำรับรองของผู้ปกครองให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้นหลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จแล้วเป็นยังไงลูก ขอรับรองว่าเป็นความจริง ผู้ปกครองต้องเขียนนะตรงนี้นะไม่ใช่เด็กเขียนนะขอรับรองว่าเป็นความจริงเกษมานกิจชื่อผู้ปกครองและนามสกุลแล้วก็ข้างใต้เขียนว่าผู้ปกครองนี่คือคำรับรองของผู้ปกครองที่มีในเฉพาะจดหมายลาป่วยกับลากิจจดหมายถึงครูเท่านั้นนะคะนี่คือรูปแบบของการเขียนจดหมาย นะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบที่เป็นรูปแบบแบบนี้นะ เอาล่ะนักเรียนนี่ส่วนสีขาวนี่คือกระดาษสีหรือว่ากระดาษรายงานหนึ่งแผ่นนะคะนึกถึงว่าเราพับ ริมขวามือมาทบกับริมซ้ายมือเราก็จะได้เป็นรอยพับกึ่งกลางตรงนี้ปึ๊บลากลงมาทีนี้ ส่วนที่หนึ่งเมื่อกี้บอกแล้วที่อยู่ผู้เขียน ที่อยู่ผู้เขียนนะคะห่างจากกึ่งกลางนี่ประมาณ1 นิ้วนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนที่อยู่กับวันเดือนปีตรงกันแสดงว่าผิดรูปแบบจำไว้เลยนะคะเมื่อไหร่ที่เขียนที่อยู่กับวันเดือนปีตรงกันผิดรูปแบบนะส่วนที่หนึ่งคือที่อยู่ นะคะเริ่มจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่เดี๋ยวค่อยมาดูนะ ส่วนที่สอง วันเดือนปีอยู่กึ่งกลางกระดาษเลยไม่รู้มุมนี้คือกึ่งกลางกระดาษนะคะวันเดือนปีส่วนที่สอง ส่วนที่สามคือคำขึ้นต้น ห่างจากริมกระดาษประมาณ1 นิ้วเห็นไหมลูกเขาไม่ติดริมกระดาษเลยเห็นไหมลูกคุณครูไม่ได้เขียนติดริมกระดาษห่างจาก ริมกระดาษประมาณ1 นิ้วเขาเรียกว่าคำขึ้นต้นเมื่อกี้ที่บอกเรียนคุณครูประจำชั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูในตัวอย่างจดหมายนะ เนื้อความของจดหมายส่วนต่อไปห่างจากคำขึ้นต้นประมาณ1 นิ้วเห็นไหมลูกประมาณ1 นิ้วเขียนให้สุดบรรทัด ไม่ต้องถึงริมกระดาษนะริมกระดาษข้างหลังเราวัดมาประมาณครึ่งนิ้วเห็นไหมลูกคุณครูไม่ได้เขียนริมกระดาษเลยเมื่อขึ้นบรรทัดใหม่ยังไม่จบเนื้อหา ให้เราไปขึ้นตรงกับคำขึ้นต้นเลยเห็นไหมลูกเขียนไปเรื่อยๆจบเมื่อไหร่ปุ๊บ จึงเรียนมาเพื่อทราบให้ตรงกับย่อหน้าแรกของคำว่าเนื้อหาจดหมายเนื้อความนะคะทีนี้คำลงท้ายอยู่ตรงนี้ด้วยความเคารพอย่างสูง ถัดบรรทัดต่อมาเลยไม่รู้ตรงกับวันเดือนปีไม่รู้ แล้วก็ลงชื่อผู้เขียนตรงกับที่อยู่ แล้วก็มาขอรับรองว่าเป็นความจริงบรรทัดต่อไปนะลงชื่อผู้ปกครอง เอาล่ะเรามาดูตัวอย่างจดหมายกัน เห็นแล้วใช่ไหมคะ ตัวอย่างจดหมายลาป่วย ดูนะ เห็นไหมคะนี่คือกึ่งกลางกระดาษคือกึ่งกลางกระดาษ นะนี่เราห่างจากกึ่งกลางกระดาษมาเป็นส่วนที่อยู่เริ่มจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ เลขที่บ้านหมู่ซอยตำบลเห็นไหมลูกไม่มีถนนเราก็ไม่ต้องใส่เห็นไหมลูก ไม่ต้องไปใส่ทอจุดแล้วก็ขีดไม่ต้องไม่มีซอยไม่มีถนนก็ไม่ต้องใส่นะคะใส่ที่อยู่ที่มีเลยเริ่มจากเลขที่บ้าน64หมู่5ซอย3ตำบลป่าละกำอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้ใช้ตัวย่อได้ ไม่ใช้ก็ได้นะคะเห็นไหมคะสังเกตดูว่าคุณครูไม่เขียนถึงริมกระดาษเลยเราเว้นประมาณครึ่งนิ้วด้านหลังส่วนด้านหน้าก็เว้นครึ่งนิ้วหรือ1 นิ้วก็ได้นะคะ นี่คือส่วนที่หนึ่งเรียกว่าที่อยู่ ถัดมาจากที่อยู่คือส่วนที่สองคือวันเดือนปีที่เราเขียนเห็นไหมคะกึ่งกระดาษเลยเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นวันเดือนปีอยู่ตรงกึ่งกระดาษตรงกลางนะคะ18ใส่เลขของวันที่มิถุนายนเลขของเดือนแล้วก็เลขของพศเลยไม่ลูกไม่ต้องไปใส่ว่าวันที่แล้วก็ดอเอือนอเดือนก็ไม่ต้องเขียน ส่วนที่สามคือคำขึ้นต้น ห่างจากริมกระดาษมาประมาณครึ่งนิ้วหรือ1นิ้วเห็นไหมคะเนี่ยครูไม่เขียนคำว่าเรียนติดริมกระดาษเส้นสีดำเลย เรียน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3อันนี้เขาอยู่ห้อง7เขาก็ใส่ทับ7นะคะ เราไม่ใส่ก็ได้หรือเราจะใส่ก็ได้เราอยู่ห้อง1เราก็ใส่เลข1อยู่ห้อง2ก็ใส่3/2นะคะ เอาละนี่คือคำขึ้นต้น ต่อไปเนื้อเรื่องเป็นส่วนสำคัญเนื้อเรื่องบอกว่าเป็นอะไรสาเหตุเพราะอะไรถึงมาโรงเรียนไม่ได้ ขอลาหยุดกี่วันคือวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้วันที่ผิดอยู่คุณครูไม่ได้แก้โทษทีลูกเดี๋ยวค่อยแก้ จริงๆตรงเนี้ยเป็นวันที่13นะไม่ใช่18นะไม่เป็นไรลูกตรงนี้เปลี่ยนเป็น13นะเอาล่ะทีนี้ เนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าห่างจาก คำว่าเรียนประมาณ1นิ้วนะคะแล้วก็ย่อหน้าเนื่องด้วยผมหรือกับผมนะคะท้องเสียและปวดท้องมากรับประทานอาหารไม่ค่อยได้นะคะผมจึงขอหยุดเรียนในวันที่13 14 15เป็นเวลา3วันนะคะตรงนี้จริงมันเป็นวันที่13นะลูกนะคุณครูใส่ผิดไป13 14 15เห็นไหมลูกเขียนวันไหนลาวันนั้นนะคะตามที่แพทย์แนะนำจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตหยุดเรียนในวันดังกล่าวหรือเราจะใช้ว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบได้หมดนะคะเด็กๆอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อความจดหมายลาป่วย ต่อไปคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงเขียนตรงกับวันเดือนปีเห็นไหมลูกครูชี้ลูกศรไปแล้วตรงกับวันเดือนปีนะคะ ชื่อผู้เขียนเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดตรงกับที่อยู่เห็นไหมลูกตรงกับ64เห็นไหมทศพลชาญยุทธ นะคะทีนี้คำรับรองก็บรรทัดต่อมาเลยต่อจากทศพลบรรทัดต่อมาเลยนะคะขอรับรองลูกอย่าไปเขียนคำรับรองตรงกับทศพลนะให้ถัดบรรทัดต่อมาเรื่อยๆเวลาเขียนถัดบรรทัดต่อมานะคะขอรับรองให้ตรงกับคำว่าเรียนคำขึ้นต้น นะคะขอรับรองว่าเป็นความจริงเอกพลชาญยุทธนี่เป็นชื่อพ่อนะคะผู้ปกครอง นี่คือรูปแบบตัวอย่างการเขียนจดหมายลาป่วยนะคะ นี่เขาเรียกว่าลาป่วยเขียนวันไหนลาวันนั้นนะคะตรงนี้มันเป็นวันที่13นะ เอาละต่อไป ตัวอย่างจดหมายลากิจ มาดูเมื่อกี้ลาป่วยใช่ไหมคะทีนี้ลากิจเหมือนเดิมลูกเมื่อเราได้กระดาษหนึ่งแผ่นเราก็แบ่งกึ่งกลาง โดยการพับก็ได้ลูกถ้าเราไม่พับก็ได้เรากะด้วยสายตาส่วนที่หนึ่งเหมือนกันลูกเริ่มจากส่วนย่อยไปหา
คุณครูครับ
เริ่มจากวันเลขที่64เลขที่บ้านหมู่2ซอยวันดีถนนเพชรเกษมตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเห็นไหมคะ เราไม่นิยมเขียนจนติดริมกระดาษนะ ต่อไป วันเดือนปีเหมือนเดิมลูกอยู่ตรงกลางกระดาษเลยนะคะ20 มกราคม 2565 อันนี้เขียนปัจจุบันเลยครู20 มกราคม 2565 เห็นไหมคะ เอาล่ะต่อไปบรรทัดต่อมาเป็นคำขึ้นต้นเหมือนเดิมเลยห่างจากริมกระดาษประมาณครึ่งนิ้วหรือ1 นิ้วนะ เรียนครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3เนื้อความจดหมายห่างจากคำขึ้นต้นประมาณ1 นิ้วเห็นไหมคะเนื่องจากดิฉันมีความจำเป็นต้องไปงานแต่งงานของคุณอาที่ต่างจังหวัดเป็นเวลา2 วันบอกว่าไปธุระที่ไหนนั่นเองคือวันที่ 21 กับ 22 มกราคม 2565 และเมื่อครบกำหนดดิฉันจะกลับมาเรียนตามปกติเด็กๆสังเกตนะคะว่าจดหมายลากิจต่างกับจดหมายลาป่วยตรงที่ว่า จดหมายลากิจ ส่งล่วงหน้า1 วันเพราะเรารู้ว่าเราจะไม่สบายใช่ไหมคะเราก็ลาล่วงหน้า1 วันไม่ใช่เพราะเรารู้ว่าเราจะไปทำธุระกับคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องลาล่วงหน้า1 วันนะคะวันนี้เรายังมาโรงเรียนอยู่นะคะวันที่20เนี่ยเขียนวันที่20ตั้งไว้เลยเนาะเรารู้ว่าเราจะลาพรุ่งนี้ใช่ไหมคะสมมุติว่าวันนี้เรามาโรงเรียนเราส่งใบลากิจให้คุณครูเลยนะคะเขาเรียกว่าจดหมายลากิจเขียนล่วงหน้า1 วันเด็กๆดูนะ20 มกราทีนี้ขอลาวันที่21เห็นไหมคะ21 22นับไป2 วัน นะคะและเมื่อครบกำหนดจะมาเรียนตามเดิมหลักง่ายๆว่าถ้าเป็นจดหมายลาป่วยเขียนวันไหนลาวันนั้นเขียนวันที่20ก็เริ่มลาวันที่20แต่ถ้าจดหมายลากิจเราจะลาวันที่ เราลาเราก็เขียนล่วงหน้า1 วันใช่ไหมลูกอันนี้จดหมายลาวันที่20นะคะเขียนใบลาวันที่20แต่เราลาวันที่21เขาเรียกว่าลากิจลากิจก็คือไปทำธุระนั่นเองนะคะ เอาละ ด้วยความเคารพอย่างสูงคำลงท้ายตรงกับอะไรคะลูกตรงกับที่อยู่ ไม่ตรงกับวันเดือนปีนะคะสุมาลีนี่เป็นชื่อเด็กนะคะ ต่อไปขอรับรองว่าเป็นความจริงคำลงท้าย อำนวยจันเกลี้ยงเป็นชื่อผู้ปกครองเห็นไหมลูกนี่คือรูปแบบจดหมาย ลากิจนะคะ ต่อไป สำหรับการเขียนจดหมายนะก็ คุณครูอธิบายจบไปแล้วนะเด็กๆนะเดี๋ยวมีงานให้ทำนะทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องย่อยนะคะก็คือมารยาทในการเขียน มารยาทในการเขียนเอาล่ะเด็กๆทุกคนต้องรู้จัก มีมารยาท ทำอย่างไรอะไรเรียกว่ามารยาทการเขียนเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะลูก บอกมารยาทในการเขียนเป็นยังไงคะเมื่อเราเรียนเนี่ย เราสามารถบอกมารยาทในการเขียนได้ ไม่ใช่เรานึกจะเขียนเราก็เขียนนะคะเด็กๆข้อที่2นำมารยาทการเขียนไปใช้ในชีวิตประจำวันเป็นยังไงคะ สามารถใช้ได้เป็นปัจจุบันนะตระหนักในความสำคัญของการมีมารยาทในการเขียนและมีนิสัยรักการเขียน เมื่อเราเรียนแล้วเราต้องรู้ว่าเรามีมารยาทอะไร ก็ตามนะคะ ที่เป็นมารยาทแสดงว่าเราต้องมีพฤติกรรมที่ดีนะลูกนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรอีก สาระสำคัญบอกว่า มารยาทในการเขียนเป็นข้อกำหนดที่ควรปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อสร้างนิสัยรักการอ่านเขียนด้วยลายมือบรรจงเต็มบรรทัด เป็นระเบียบสะกดคำวางรูปสระวรรณยุกต์และไม้ทัณฑฆาตที่ถูกที่รักษาความสะอาดใช้ถ้อยคำสุภาพและไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่นรับผิดชอบในสิ่งที่เขียนนี่คือสาระสำคัญของมารยาทในการเขียนนะคะ เอาล่ะมาดูบทสนทนานี้นะลูก ระหว่างมดกับกบมดบอกว่า เมื่อวานฉันไม่ได้มาโรงเรียนขอยืมสมุดจดการบ้านของเธอหน่อยนะจ๊ะกบบอกได้สิเมื่อวานมีการบ้านไม่มากนักหรอกมด โอ้โหเธอจดการบ้านลายมือสวยอย่างนี้เชียวหรือมิน่าล่ะคุณครูถึงชมเธออย่างเสมอว่ามีมารยาทในการเขียน เป็นยังไงคะลูกเมื่อเราอ่านบทสนทนานี้แล้วแสดงว่า กบนะคะ เป็นคนที่มีมารยาทในการเขียนเพราะว่าเขียนสวยเขียนเป็นระเบียบเขียนสะอาดเขียนเรียบร้อยเขียนแล้วน่าอ่านนั่นเองเนาะ นักเรียนรู้หรือไม่ว่ามารยาทในการเขียนมีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างและเราก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะ มารยาทในการเขียนข้อหนึ่งเขียนหนังสือด้วยลายมือบรรจงเป็นระเบียบอ่านง่าย ตอนนี้เด็กๆเวลาส่งงานครูพี่เจี๊ยบเด็กๆเขียนตัวบรรจงไหมลูกเขียนแล้วอ่านง่ายไหมคะถ้าเด็กๆเขียนแล้วลายมือบรรจงเท่ากันและระเบียบอ่านง่ายแสดงว่าเด็กๆมีมารยาทในการเขียนแต่ถ้าเขียนแล้ว ไม่เรียบร้อยสูงบ้างต่ำบ้างอ้วนบ้างผอมบ้างเล็กบ้างนี่ไม่มีมารยาทแล้วนะลูกนะต้องฝึกนะ ต่อไปเขียนสะกดคำให้ถูกต้องวางรูปสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆให้ถูกที่ไม่ต้องบอกนะว่าเขียนสะกดคำให้ถูกต้องอย่างไรนะคะ ต่อไปรักษาความสะอาดในการเขียนนะคะไม่ในการเรียนในการเขียน ไม่ขูดขีดหรือฆ่าทิ้ง ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ เขียนแล้วต้อง รักษาความสะอาดลูกต้องถ้าผิดลบทิ้งนะลูกใช้ยางลบไม่ใช่เอาดินสอขีดค่าขีดให้มันดำๆอย่างนี้ผิดนะถ้าลูกเขียนผิดใช้ดินสอใช้ยางลบให้เรียบร้อยนะนี่คือมารยาทในการเขียนนะคะต่อไป ใช้ถ้อยคำสุภาพเหมาะสมกับเวลาสถานที่และบุคคล ไม่ต้องบอกนะว่าถ้อยคำสุภาพอย่างไรใช้คำว่าครับใช้คำว่าผม เธอคุณนะคะเหมาะกับสถานที่และบุคคลบุคคลก็คือผู้ใหญ่เขียนถึงผู้ใหญ่เขียนถึงใครนะคะรับผิดชอบในสิ่งที่เขียน ก็คือมีงานอะไรเราต้องทำตามนั้นนั่นเองลูกตรวจสอบความถูกต้องเพื่อผู้อื่นจะได้อ่าน งานเขียนที่ดีเมื่อเราเขียนปุ๊บ เราต้องตรวจสอบก่อนว่าเราเขียนผิดบ้างไหมตกหล่นบ้างไหมตกไหมตกไหมโทรไหมอันนี้เขียนตัวสะกดผิดอยู่แก้ไขหน่อยแสดงว่าเราตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะ ต่อไปไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะ เหมาะเพราะจะทำให้สถานที่นั้นสกปรกไม่น่ามองตรงนี้เป็นยังไงสมมติคุณครูให้ทำไมคะไปชมนิทรรศการแล้วให้เด็กนั่งเขียนจดบันทึกเรื่องราววิทยากรนั่งบรรยายยืนบรรยายแล้วเรามืออยู่ไม่นิ่งไปขีดเขียนฝาผนังบ้างหรือว่าทำเป็นรอยอะไรต่างๆไม่ต้องนะลูกอันนี้ ห้ามทำเด็ดขาดเนาะ ต่อไปไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่นสมมุติเป็นยังไงคะ ไปเขียนข้อความล้อเลียนเพื่อน เด็กหัวโต นิ้งหนองหัวโต ดำตุ้มเตี้ยมอ้วนตุ๊ตะแหมนะลูกไปล้อเลียนเพื่อนไปบูลลี่เพื่อนไม่ได้นะลูกนะอันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนี่คือมารยาทของ การเขียนนะคะ เอาล่ะทีนี้สร้างนิสัยรักการเขียนลูกคุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนไม่ชอบเขียนไม่ชอบอ่านแต่เรามีวิธีที่จะทำให้เรารักการเขียนได้เช่นสร้างนิสัยโดยฟังให้มากก็จะทำให้มีความคิดในการเขียนฟังมากนะคะฟังทุกอย่างฟังวิทยุฟังเวลาเขาเล่าให้ฟังฟังคุณครูอธิบายเนี่ยฟังมากก็จะทำให้เราเริ่มมีนิสัยอยากจะเขียนนะคะ ทีนี้อ่านอย่างสม่ำเสมอเพราะแหล่งความคิดในการเขียนมักจะได้จากการอ่านเป็นยังไงลูกอ่านนิทานอ่านหนังสืออ่านอะไรก็ได้ที่เราอยากจะอ่านทีนี้อ่านปุ๊บอะไรที่สำคัญเนี่ยเราก็สามารถเขียนบันทึกสั้นๆได้นะคะ ควรฝึกเขียนเป็นประจำเช่นจดบันทึกส่วนตัวหรือบันทึกเรื่องราวต่างๆที่ได้พบเห็นเห็นไหมลูกข้อนี้นะเหมือนกับสอดคล้องกันเลยที่คุณครูให้เขียนบันทึกประจำวันก็ดีหรือบันทึกเหตุการณ์ที่ประทับใจบันทึกสิ่งที่เราอยากจะบันทึกนะคะเพื่อสร้างเป็นนิสัยให้เรารักการเขียนนี่คือนิสัยรักการเขียนนะคะเราสามารถทำได้ลูกนะคะ เอาล่ะ ทีนี้การบ้านที่เด็กๆจะต้องทำนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทั้งหมดมี3หน้า159 160และ163นะ คะ ถ่ายแคปไปแล้วยังคะลูก